ดาบอกว่านะครับผม สังคมไทยเนี่ยต้องรู้นะครับผมว่าสงครามเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไร ในความคิดส่วนตัวของผมนะผมคิดว่าสงครามเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะ รัฐบาลอุ๊งอิ๊งเนี่ยไปตัดน้ำตัดไฟไปปิดด่านนะครับผมทหารนี่ไปปิดด่านชายแดนนะครับผมเรื่องเลยปูดขึ้นมาไงครับผมว่ามีการตั้งบ่อนการพนันแล้วมีขโมงเขมรเนี่ยเข้ามาอยู่ในแผ่นดินไทยนะครับผมประเด็นแรกนะ
คนสอง
ประเด็นต่อมานะครับผมลุงชาดาเนี่ยบอกว่า ต้นเหตุที่ทำให้คนตายเนี่ยอพยพพี่น้องเนี่ยอพยพไปมาเนี่ยเกิดเพราะทักษิณแล้วก็ไอ้ฮุนเซนนะครับผมเออส่วนตัวผมนะทหารเนี่ยรบกันอืมพอเกิดประเด็นแล้วใช่ไหมพ่อแม่พี่น้องว่าทหารเขมรเนี่ยมันมาเอาแผ่นดินไทยมันลุกล้ำอธิปไตยไทยนะ เขาก็เกิดเหตุการณ์รบกันยิงกันนะครับผมอืมมันไม่ใช่เป็นเพราะทักษิณครับผม คนตายนี่ก็เป็นเพราะ เขมรเนี่ยมันยิงคนไทยเข้าใจไหมอืมไอ้ฮุนเนี่ยมันยิงคนไทย คนเลยตายเออฝั่งเขมรเนี่ยมันยิ่งตายเยอะนะครับผมโดนทหารไทยเก็บนะครับผม <laughs> แล้วประเด็นต่อมานะผมลุงชาดานี่บอกว่าคนชายแดนสองประเทศเนี่ยเขาไปมาหาสู่กัน ที่เกิดเหตุทะเลาะวิวาทกันเนี่ยเป็นเพราะทักษิณผมคิดว่ามันไม่ใช่นะครับผม เออพอเรื่องปูดขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมพอเรื่องปูดขึ้นมาเนี่ยบ่อนตามแนวชายแดนเนี่ยใครเป็นคนไปตั้งตั้งไว้ตั้งแต่ปีไหนปีพศอะไรห้าสิบเจ็ดหรือว่า ห้าแปดครับผมอืมลองไปฟัง ลุง ลองไปฟังลุงวีระได้นะครับผมเออจะได้รู้ว่าใครเป็นคนไปตั้งบ่อนนะครับผมให้เขมรเนี่ยมาตั้งบ่อนลุกล้ำดินแดนไทยนะมันไม่ใช่